วันนี้เป็นเช้าที่สดใสค่ะ ก็สวัสดีวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะเราจะมาบอก Easter egg ของในเกม Stick War Legacy หรือ Stick War สองนะคือมันจะมารวมกับ Stick War Legacy นะ ซึ่งทุกคนอาจจะงงว่า Easter egg มันมันหมายถึงอะไรก็คือความลับที่ซ่อนอยู่ก็ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆนะ ก็จะประมาณนี้แหละ เราจะมาบอกสาม Easter egg กันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลย มาที่ Easter egg หนึ่งนะ ก็ทุกคนจะสังเกตเห็นตรงซ้ายบนมือใช่ไหมที่มันจะอยู่ข้างขวาของพ่อมดนะ คือพ่อมดขายของนั่นแหละ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีแผนที่ม้วนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันเป็นแผนที่ต่อสู้ของเมดูซ่านะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็จะมีภาพให้ดูเลยนะคะ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะ ก็เป็นแผนที่ต่อสู้เมดูซ่าใน Stick War ภาคสองใน Older Empire ค่ะ <coughs> มา Easter egg ที่สองนะ ก็จะเป็นร้านไม่ใช่ร้านดิ เป็นหีบสมบัติของค่ายเต็นท์ของเมอร์ลินนะคะ ก็จะสังเกตกระดาษแผ่นม้วนหนึ่งนะ ที่ห้อยอยู่บนฝาผนังก็จะเป็นรูปพวกสีธาตุพวกนี้นะคะ ที่มันจะอยู่ใน Stick Empire นะคะ หรือก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่นะคะจะเป็นไอ้พวกสีตัวก็คือพวกก่อกู้อาณาจักรขึ้นมา มา Easter egg ที่สามนะคะ Easter egg ที่สามจะสังเกตตัว Spearton ของ skin แวมไพร์นะคะ ก็มันจะคล้ายๆของ Jungle Knight นะ ก็คือหมวกกันโล่เนี่ยแหละ แต่มันไม่คล้ายหรอก มันเป็นของจังมันเป็นของ Jungle Knight นั่นแหละ อืม มันก็มาจาก Stick Empire เป็น skill นะคะ นี่ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จะมีให้ดูเลยนะคะ นี่ไม่ได้เอาในเกมมา อันนี้วิดีโอมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตามที่วงกลมกับกากบาทนะ นี่ หมวกกับโล่ไม่เกี่ยว ใช่ไหมอ่าทุกคนอาจจะงงว่า Juggernaut มันคือตัวอะไร Juggernaut ก็คือเป็นอาหารของเมดูซ่านะ ก็คล้ายๆสเปตอนก็จบไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆของเราสวัสดีครับ